สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับเกษตรกรต้นแบบ ผู้ปลูกอ้อยของตำบลดงบังอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็น แปลงต้นแบบแปลงเทคโนโลยีที่ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาใช้ในกลุ่มแปลงใหญ่ อ้อยโรงงานหมู่ที่ 7 ตำบลดงบังอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ แล้วก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ ที่ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นแปลงต้นแบบหรือแปลงเทคโนโลยีที่เป็นแปลงแรกของอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอให้เกษตรกรรุ่นใหม่ของเราได้แนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสรวิทย์ดีพร้อมชื่อเล่นว่าอาร์ตนะครับอายุ35ปีครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาร์ตได้ทำงานอะไรมาก่อนคะ
ก่อนหน้านี้เป็นวิศวกรครับเป็นวิศวกรโยธาแล้วก็หลังจากที่แต่งงานก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านแฟนเนี่ยครับ ระยะเวลาก็เข้าปีที่6แล้ว ทีนี้ พูดถึงเรื่องการทำงาน ก็คือเราไม่ได้มีประสบการณ์ตั้งแต่แรก เลยจะทำให้การจัดการทำงานต่างๆมันจะยาก เราก็เลยเล็งเห็นนวัตกรรมต่างๆ ตัว GPS ตัวนี้ที่ลองเอาเข้ามาก็คือมาแก้ปัญหาเรื่องการจัดการครับเพราะว่าการปลูกอ้อยเนี่ยเราต้องใช้ประสบการณ์เป็น5ปี10ปี จะทำถึงจะทำให้มันตรงถึงจะอะไรเงี้ยเราก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ ก็เลยได้เอามาทดลองใช้ก่อนตอนแรก แล้วตอนนี้ก็ซื้อเข้ามาใช้ ครับแล้วก็ เอามาปลูก แก้ปัญหา ตัวที่ เราไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มากถึง5ปี10ปีก็สามารถที่จะทำงานได้ มาแก้ปัญหาตรงที่เวลาที่ตัวเราไม่อยู่ แล้วก็จะให้ทางทีมงานเป็นคนปฏิบัติงานแทนอย่างเงี้ยครับได้ ตามที่เราต้องการ เราวางแผนไว้ว่าอยากได้ระยะร่องเท่านี้เขาก็จะปลูกให้เราได้ตามระยะเท่านี้ ครับ
ข้อดีของการนำ GPS เข้ามาใช้ในการปลูกอ้อย มีข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็ได้ยินมาว่าการนำ
อืม
GPS เข้ามาใช้เนี่ยสามารถใช้ในส่วนของการตัดอ้อยได้ด้วย อยากให้คุณอาร์ตเล่าให้ฟังนิดนึงว่าข้อดีของการนำ GPS เข้ามาใช้ในการปลูกอ้อยและตัดอ้อยดียังไงค่ะ
อืม ข้อดีของการนำ GPS มาใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างแรกคือเรามาแก้ไขปัญหาเรื่องการจัดการในแปลงครับเรื่องคน เราสามารถที่จะ นำคนนู้นมาปลูกก็ได้นำคนนี้มาปลูกก็ได้ โดยที่ผลที่ได้คือเหมือนกันหมด เพราะว่าเราได้ตั้งโปรแกรมไว้แล้ว ว่าเราจะได้ ต้องการระยะร่องเท่านี้เท่านี้กำหนดทิศทาง เริ่มหัวแปลงจากตรงไหน เราได้มีการวางแผนไว้ก่อนแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราจะมี Data ที่ได้จากแปลง เราสามารถจะรู้ว่าแปลงนี้เรามีกี่ร่องระยะเท่าไหร่ เราสามารถที่จะเอาไปกำหนดเรื่องปุ๋ย เรื่องยาของแต่ละแปลงได้ ครับว่าจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็ ในส่วนของรถตัด
ในส่วนของการตัดอ้อย
ในการตัดอ้อยคือเราสามารถนำข้อมูลของแปลงที่เราปลูกเนี่ยครับ มาใส่ในตัวรถตัด เพื่อที่เวลาแปลงนี้ถ้าเกิดอ้อยล้ม ถ้าอ้อยล้มมันจะตัดยากใช่ไหมครับเราจะไม่เห็นร่อง เราก็จะมีตัวนี้เป็นตัวอ้างอิง ในเมื่อเราเข้าสามารถเข้าได้ตรงร่องแล้วเนี่ย ปริมาณการเก็บเกี่ยวของเราก็จะดีขึ้นการเก็บเกี่ยวของเราก็จะดีขึ้น ตออ้อยของเราก็จะสวยขึ้น พอตออ้อยเราสวยขึ้นการเสียหายของตอก็จะลดลง ครับผม
ค่ะแล้วในส่วนของการนำ GPS เข้ามาใช้ในส่วนของการตัดอ้อยมันจะมีผลในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตหรือว่าค่าความหวานให้กับ อ้อยหรือไม่คะ
เรื่องนี้จะไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า มัน เราเอามาใช้แก้ปัญหาในเรื่องการกระบวนการทำงานเฉยๆ เรื่องปริมาณหรือความหวานนี่ก็ เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา อันนี้ครับผม
น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายที่อยากรู้
ครับ
ว่าเครื่อง GPS เนี้ยค่ะราคาเท่าไหร่
อ๋อ
เนาะแล้วก็หาซื้อได้ที่ไหนเผื่อว่าเกษตรกรเราสนใจค่ะก็จะ
GPS ตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ประมาณ200,000กว่าบาท200,000กว่าบาทยังไม่รวมตัวเสาจับสัญญาณ ตัวเสาจับสัญญาณจะอีก100,000บาท ตัวนั้นจะเข้ามาช่วยให้ระบบมันเสถียรขึ้น แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เอามาใช้เพราะว่าเราก็ยังปลูกได้ตรงอยู่ ครับ แล้ว ถามว่าเอามาจากไหนคือเราติดต่อผ่านโรงงานภูเขียวครับ
งั้นก็ถ้าใครสนใจก็สามารถประสานไปทางเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ครับ
จากโรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียวได้เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเกษตรกรต้นแบบน้องอาร์ตนะคะที่มานำข้อมูลดีๆให้กับพวกเรานะคะแล้วก็หวังว่า เทคโนโลยี GPS นี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกรของเราได้นำไปใช้ในการปลูกอ้อยหรือตัดอ้อยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสะดวกและง่ายขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสารก็ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ